ว่ายิงกันยังไงบ้าง <laughs> ทัวบูตรงนี้ว่ามีมีเจ็บเลยครับมาดูว่า ธีราทรจะทุ่มเร็วผู้ตัดสิน ไม่ได้เห็นว่านี่ครับพยายามฟ้องว่าธีราทรเนี่ยไปยันนะครับไคบี้ว่าธีราทรเนี่ยไปยันทางคลีตันอืม
อืม เดี๋ยวต้องรอดูภาพช้าครับแต่ เจ้าอุ้มธีราทรนี่ไม่ยุ่งครับไม่ขอยุ่งครับถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะครับตรงนี้
ล้มไปแล้วอ่าครับ อ๋อจริงๆโอ้โหจริงๆ
อืมมีแถมครับ
อ่าก็ยังมีอยู่นะครับ ยัง ยังไม่โตสักทีครับ
เล่นแบบนี้นี่เดี๋ยวจะทำตัวเองเดือดร้อนเอาได้นะครับธีราทร ดูว่าผู้กำกับเส้นจะสื่อสารกับผู้ตัดสินยังไงครับ มันไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีผลกับเกมนะครับถ้าเกิดผู้ตัดสินตัดสินใจลงโทษไปเนี่ย ก็รอดตัวไปได้ครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ